โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับ ต้นกกนะครับผม เย้ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำอ่า mod Litematica นะครับ ในมือถือนะฮะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันคือ mod อะไรนะครับ มันคือ mod สอนการสร้างนะครับ เป็นแบบนะฮะ เป็นโครงร่างในการสร้างนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก ยูทูบเบอร์นะครับที่เล่น Minecraft ไอ เอส เอ็ม พี นะฮะ ที่เขาสร้างหุ่นยนต์สร้างหมาป่าอะไรนะครับผม ที่เขาสร้างใหญ่มากเลยนะครับหุ่นยนต์กันดั้มอะไรเงี้ย ถ้าดูคลิปเขานะครับจะเห็นว่าเขามีแบบโครงร่างนะครับ เป็นบูปินนะฮะ แล้วเขาก็วางตามนะ โดยคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทำนะครับผม อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปโหลด Resource Pack นะฮะ อันนี้นะฮะมาก่อน ผมจะทิ้งลิงก์ Discord นะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดใน Discord ผมได้เลยนะครับผม ต้องใช้นะฮะ ต้องใช้ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ สร้างเซิร์ฟ สร้างสรรค์นะครับ Creative นะครับ อ่า มาเซิร์ฟหนึ่งนะ โดยผมก็จะสร้างใน Realm นะครับ ก็ใช้เซิร์ฟนี้แหละ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Resource Pack นะครับ แล้วก็ใส่นะฮะ เป็น Add-on ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ขอออกก่อนแล้วกัน ถามว่าใส่ยังไงนะครับ ก็กด My Pack นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะ ที่เราโหลดมาจากใน Discord ผมนะครับ ผมจะทิ้งไว้นะครับผม กด Activate แค่นี้ก็จะเข้าไปตรงที่ Active นะฮะ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับนะครับ แล้วเราก็สามารถกดเข้าเซิร์ฟได้เลย โอเคครับ หลังจากเราเข้าเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของในตัวก่อนแล้วกันนะครับทุกคน อ่า อันนี้ก็เคลียร์ด้วย ทุกคนให้ทุกคนสร้างแบบนะครับ ที่เราจะทำนะ ที่เราจะเอาไปลงในเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับ บูปินนั่นเอง ตัวที่ผมให้สร้างในเซิร์ฟสร้างสรรค์นะครับว่ามันบินได้สร้างง่ายนะครับ อีกอย่างถ้าเกิดว่าคุณจะสร้างในเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์นะครับ คุณจะมีแบบทำไมนะฮะคุณก็จะสร้างไปเลยนะ แต่ว่าแบบนะครับต้องสร้างในโหมดสร้างสรรค์นะครับ จะได้ไม่เสีย achievement ด้วยนะ อ่า จะสร้างอะไรก็ได้นะครับผม สมมติว่าผมจะสร้างโดมนี้นะครับเอาไปใส่ในเซิร์ฟเอาชีวิตรอดของผมนะครับผม อันนี้ผมสร้างเองเลยนะครับ ทุกคนว่าสวยไหม ถ้าสวยก็คอมเมนต์นะครับ ใส่รูปไฟมาเลยนะครับผม บอกเลยว่ามีกำลังใจมากนะฮะ สร้างเกือบห้าชั่วโมงเลยนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับผม ตามผมเลยนะ เดี๋ยวผมแปะไว้นะครับผม คำสั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดส่งเลยนะครับ เราจะได้บล็อกนี้มานะ อ่า อันนี้คือในกรณีที่ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาโดมนี่แหละครับ เป็นแบบบูปินนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกมุมวางนะฮะ มันเป็นแบบนี้ผมก็ต้องเลือกให้มันครอบนะครับ มุมประมาณนี้นะฮะ เอาอีกแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ โอ้ ลืมบอกนะครับว่า อ่า มอดนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ Android นะครับ iPhone มัน มันไม่สามารถทำได้นะครับผม อ่า Android กับ พี ซี นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเปิดนะฮะ หรือว่ากดคลิกขวานะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ คือแกน Y นะครับ สีแดงคือแกน X Z คือแกนสีฟ้านะครับ แล้วก็ปรับให้มันครอบสิ่งก่อสร้างของเรานะครับ อ่า ผมก็ โอ้ย เอาแกน Y ด้วยนะฮะ ห้าสิบละกัน อ่า ได้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วให้เราเอาอันนี้เป็นศูนย์นะครับ เราไม่เอาบล็อกหญ้านะ ได้ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเลือกเซฟนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะฮะ เซฟชื่อเซฟนะฮะ ผมจะพิมพ์ชื่อว่า D สามตัวแล้วกัน D ใหญ่ ที่เหลือก็ไม่ต้องปรับนะครับ กดเซฟนะฮะ แล้วก็กด Export ถ้าเป็นในมือถือนะครับ มันจะเด้งไปที่โปรแกรมไฟล์นะฮะ แล้วก็ให้เราเซฟนะครับ ตรงที่เราจำได้นะฮะ ส่วนใน พี ซี นะครับ ก็แนะนำให้เซฟตรงเดสก์ท็อปนะครับ อ่า กด Export เลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเปิดไปให้ดูหน้าจอนะครับ นี่ครับ ถ้าคนจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ที่ผมเซฟมานะครับ ชื่อ ดี ดี แล้วก็นามสกุลเป็น เอ็ม ซี structure นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ผมทำไว้นะ เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนไปที่ Chrome หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ให้ทุกคนพิมพ์นี้นะฮะ หรือว่าพิมพ์คำว่า Holoprint ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าเว็บแรกเลยนะครับ เว็บนี้นะ กดคลิกเข้าไปก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับกดอัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ตะกี้ที่เราทำนะครับ ผมจะเป็น ดี ดี นะฮะ กดเปิด อ่า มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราดูนะครับ ตั้งค่าได้นะครับ อันที่สองนะครับจะเป็นหัวข้อนะ อันนี้จะเป็นการ render นะครับ ทำให้มัน run ใหม่นะฮะ โดยใช้บล็อก อิฐนะฮะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นการขยับโฮโลแกรมนะครับ โดยใช้ smudge stick นะครับ สามารถเคลื่อนได้ หมุนได้ก็เป็น copper นะฮะ เปลี่ยนสิ่งก่อสร้างได้ก็เป็นลูกธนูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหลายอันนะฮะ ในไฟล์หนึ่งนะ อ่า เสร็จแล้วอันแรกเขาก็จะเป็นตั้งค่าสีนะครับ ปรับได้เป็นสีแดงสีฟ้าแล้วก็ได้นะครับ อ๋อสีฟ้าแหละ เสร็จแล้วเรากด generate เลยนะฮะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วรอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะบอกนะครับว่าเรามีกี่บล็อกนะ สามร้อยหก สามพันหกร้อยแปดสิบบล็อกนะฮะ เสร็จแล้วเรากดดาวน์โหลดเลยนะครับผม ฮึบ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ให้เรากดคลิกเปิดเลยนะครับผม ถ้าเป็นใน อ่า iPhone นะฮะ ก็กดได้เลยนะ อ่า มันก็จะเด้งเข้าเกม Minecraft นะครับ นี่เห็นไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่าผมขอทำในเซิร์ฟสร้างสรรค์นะฮะ สมมติว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับ โดยนะคะเราก็จะใส่อันนี้เหมือนกันนะฮะ add-on ที่เราโหลดต้นคลิปนะฮะ เสร็จแล้วไปที่ MyPack นะฮะ ใส่เพิ่มนะครับ ชื่อนะครับจะเป็น ดี ดี ที่ผมเซฟไว้นะครับ กดคลิกแล้วกด activate เลย แค่นี้ก็อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็กดย้อนกลับเข้าเกมได้เลยครับ เรามาอัพโหลดก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งอ่า กด play เลยนะครับ หลังจากเข้าเกมนะครับผม อ่า ถ้าเป็นในเซิร์ฟออชิลอนนะครับ อ่า ให้ทุกคนครับเป็น Armor Stand ครับ คืออันนี้นะ วิธีการ craft นะครับ ก็จะเป็น smooth stone นะฮะ หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น Armor Stand มาแล้วนะ เสร็จแล้ว ให้เราวางเลยครับ อ่า เสร็จแล้วครับ เอาไม่โหลด <laughs> ผมตั้งค่าช้างเป็นสองนะฮะ มันเลยไม่โหลดนะ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นไงครับ แล้วก็สามารถวางได้นะครับ ผมจะลองเอาไม้มาวางดูนะ อ่า วางตามแบบได้เลย เป็นไงครับ แล้วนะครับ ถ้าคนเล่นใน พี ซี นะครับ ให้เรากดแท็บนะครับ มันจะบอกอุปกรณ์ทั้งหมดในการสร้างนะครับ มาให้เราเลยนะครับ นี่ ส่วนคนเล่นในมือถือนะครับ มันจะมีปุ่มด้านซ้ายนะฮะ ตรงด้านล่าง Day Player นะครับ มันจะมีปุ่มนะฮะ เราสามารถกดเพื่อดูอุปกรณ์การสร้างได้นะครับ เป็นไงครับ อ๋อ อย่างเฟี้ยว ไม้สติ๊กนะครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา หน้าหลังได้หมดเลย อ่า ดีมากครับ ส่วนจะเอาออกนะครับ ก็ทุบอันนี้ออกเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะหายไปเลยนะ โคตรดีอะครับทุกคนดู นี่ เดินทะลุได้เลยนะครับ เห็นไหม อ่า เป็นแบบเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม อ่า บอกเลยครับว่ามีประโยชน์ในการสร้างมากๆนะครับ สร้างฟาร์มต่างๆ สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ เราสามารถใช้มอดนี้ทำได้เลยนะครับผม อ่า ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ โดรนของผมนะครับที่ผมทำเองนะ ผมก็ขอคลิปนี้นะครับ ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์นะครับผม ถึงยากมาก <laughs> ผมไม่ได้หรอกพวกมึงอะ เดี๋ยวผมแจกเลยนะครับผม ส่วนลิงก์โหลด แล้วก็ลิงก์เข้าเว็บนะครับ ผมจะทิ้งไว้ตรง อ่า คอมเมนต์นะฮะ จะปักหมุดไว้นะ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม ช่องผมเติบโตไวมากนะครับ ก็เพราะคนดูทุกคนเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ บ๊ายบุย